ทุกพระองค์ กับคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณพระคุณเจ้า และท่านที่ บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่ อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ ทาง หมอเขียวทีวีสื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคน ให้พ้นทุกข์ เวลาประมาณ ตี 4 ถึง 6 นาฬิกาของ ทุกวันโดยประมาณ วันนี้วัน พุธ ที่ 26 สิงหาคม 2563 เป็นวันเข้าพรรษา มาได้ 52 วัน ค่ายสุขภาพ แพทย์วิถีธรรมออนไลน์ ดำเนินการมาได้ 26 วัน เราถ่ายทอดสดจาก อาคารดอยฟ้าพุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เหล่า ตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ นะ ก็ เราก็จะได้เรียนรู้สาระข่าวสาระธรรมกันนะเพื่อที่จะ พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ นะ เป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ได้ตรัสรู้ นะเราก็ จะได้นำมาเสนอกันนะ นำมา เสนอมาอธิบายให้พี่น้องได้ รับฟังกัน ส่วนผู้ใดจะได้ภาคเพียรปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ตาม ความเพียร ตามบุญบารมีตามความเพียรของ แต่ละชีวิตแต่ละชีวิต นะ ทุกชีวิตก็มีสิทธิ์ที่จะภาคเพียร เรียนรู้ นะฝึกฝนปฏิบัติ จริงๆก็ทุกชีวิตก็มีอิสระเสรีมีความสุข มี อิสระเสรีที่จะ ศึกษาแค่ไหนอย่างไรฝึกฝนแค่ไหนอย่างไร นะแต่ว่า แต่ละชีวิตนั้น นะจะปฏิบัติได้ไม่เท่ากันนะ มีเหตุปัจจัยมีองค์ประกอบที่จะปฏิบัติได้ก็ไม่เท่ากัน ในแต่ละเวลาแต่ละเวลา นะนี่ก็แล้วแต่ พลังบุญกุศลพลังความดีของแต่ละชีวิตว่า จะได้ปฏิบัติ อะไรแค่ไหนอย่างไร ได้รับรู้อะไรได้ปฏิบัติ ประเด็นไหนอย่างไรอันนี้ก็เป็นพลัง ของแต่ละชีวิตที่ได้สั่งสมมานะเป็นพลังบุญกุศลของ แต่ละชีวิตแต่ละชีวิต นะ ซึ่งพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ก็จะให้อิสระเสรีภาพนะกับแต่ละชีวิต ว่าอ้าวก็ เลือกปฏิบัติเอาตามเหตุปัจจัย ตาม กุศลอกุศลของแต่ละชีวิตแต่ละชีวิตที่สังเคราะห์กันณคราวนั้น นะว่าจะได้ ภาคเพียรปฏิบัติ นะประเด็นไหนอย่างไรหน้าที่ไหนอย่างไรมีผัสสะเข้ามาอย่างไรจะล้างจิตล้างใจอย่างไรก็ เรียนรู้กันไป ตามเหตุปัจจัยทุกปัจจุบันทุกปัจจุบัน นะถ้าคิดแล้วสุขสบายใจไร้กังวลดี นะจิตใจดีงามดีมันก็ถูกต้อง นะถ้าคิดแล้วมันก็ มันก็ทุกข์ใจ นะ คิดแล้วมันก็ทุกข์ใจเนี่ยมันก็ผิดละนะเราก็แก้ไขใหม่ อะไรที่คิดแล้วมันทุกข์ใจแปลว่าไม่ถูกต้อง นะ มันไม่ทุกข์มันทุกข์ใจมันไม่ดีงาม หรือเรารู้สึกว่ามันดีงามแต่มัน ทุกข์ใจมันก็ไม่ถูกต้อง นะ มันก็ต้องไร้ทุกข์จึงจะถูกต้อง นะ ของพุทธะนั้น ไร้ทุกข์เป็นแก่นเป็นแกน แล้วก็มีความดีงามร่วมเข้าไปด้วยนะ นี่ก็คือ ของพุทธะ นะ จะมีแต่ดีอย่างเดียวแล้วก็ เต็มไปด้วยทุกข์ นะพุทธะก็ไม่เอา นะ เพราะมันก็ยังไม่พ้นทุกข์ นะพุทธะก็ยังไม่ปฏิบัติอย่างนั้น นะ ก็ต้องคิดพูดทำให้มัน ไร้ทุกข์ใจไร้ทุกข์ให้ได้ นะเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลได้ในทุกสถานการณ์ นะแล้วก็ภาคเพียรทำความดีที่ทำได้ที่มันเป็นไปได้ ดีไหนที่ทำได้ดีไหนที่เป็นไปได้แล้วก็ทำอันนั้น ซึ่งความดีแต่ละ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง นะแต่ละหน้าที่แต่ละประเด็นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนั้น นะ คนไหนจะได้ทำหน้าที่อะไรอย่างไรแต่ละเรื่องแต่ละประเด็น นะ มันก็จะเป็นไปตามธรรม นะที่ผู้นั้นผู้นั้น สะสมมาในอดีตและปัจจุบัน นะมีพลังกุศล แง่ไหนเชิงไหนอย่างไรนะมันก็จะเป็นไปตามธรรมของมัน นะ นี่เป็นสัจจะไปอย่างนั้น นะณเวลานั้นณเวลานั้นอะไรที่ ทำไม่ได้อะไรที่ทำได้ นะมันจะเป็นไปตามสัจจะ นะ ไม่มีใครสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสัจจะอันนั้นได้หรอก ถ้าใครทำตามนั้นก็จะ เข้าใจสัจจะอันนี้ก็สบายผ่องใสไร้กังวล ผู้นี้ทำหน้าที่นี้ณเวลานี้ณเวลานี้ มันจะเป็นไปตามธรรมของมัน นะอะไรยังไม่ใช่หน้าที่เนี่ยมันก็จะโอ้มันก็จะ ตึกตัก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 นะมันก็จะ ขวางอยู่งั้นนะมีเหตุมีปัจจัย นะขัดขวาง นะ มันก็เป็นไปไม่ได้ แต่อะไรที่มันเป็นหน้าที่มันก็เป็นไปได้ทำได้เป็นไปได้ นี่เป็นสัจจะในโลกใบนี้ก็เป็นเช่นนี้แหละ นะสัจจะก็เป็นเช่นนี้ นะ ก็เรียนรู้ เราก็เรียนรู้สัจจะอันนี้ อะไรที่เป็นไปได้มันก็จะสปายะ มันจะเหมาะควร มัน อวิวาทะนะมันก็ไม่วิวาทกัน นะมันก็จะไม่วิวาทกัน นะ มันก็ไม่มีสภาพกิลมัฏฐะ นะ มันก็จะเป็นเส้นทางโปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างแต่ยัง ลุยไปได้นะแต่ถ้าอะไรที่มันยังไม่ใช่หน้าเวลานั้นมันก็จะ ติดขัดติดขัดไปมากเลยจน โอ้เรียกว่า อสปายะไม่เหมาะควรมันวิวาทะมันวิวาทกัน แรงหรือว่ามัน กิลมัฏฐะ มันอยู่ในสภาพปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกิน ลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกิน พวกเนี้ยมันก็จะเป็น อยู่ในกลุ่มกิลมัฏฐะก็สิ่งนั้นก็ไม่เหมาะไม่ควร นะที่จะทำ นะก็ต้องสติปัญญาก็ต้องแววไว ที่จะตรวจสภาพนี้ให้ดี ทฤษฎีก็เป็นทฤษฎี นะอาจารย์นี่ขยายอธิบายขยายทฤษฎี ออกไป นะปริยัติคือทฤษฎี ตัวปฏิบัตินี่แหละที่ต้องมีสติปัญญาประมาณการกระทำให้พอเหมาะ ประมาณมีสัพพุริสธรรม7มหาประเทศ4ก็ประมาณเอาเป็น ปฏิบัติ นะซึ่งมันก็ ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าก็เก่งที่สุดในการประมาณ พระโพธิสัตว์รองลงมาเป็นลำดับลำดับท่านก็จะ เก่งรองลงมาเป็นลำดับลำดับลำดับนะ ก็ฝึกที่จะประมาณ ประมาณการกระทำให้พอเหมาะ นะประเมินผล นะประมาณแล้วก็ประเมินผลเอานะว่า ขนาดไหนอย่างไร นะก็ทำไปปรับไปทำไปปรับไป นะมันก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเป็นลำดับลำดับ นะก็ประมาณประเมินกันฝึกนะเรียนรู้ แล้วก็ ปฏิเวทนะเราก็ดูผลโดยเฉพาะดูผลที่จิตใจเป็นยังไง นะดูผลกับร่างกายกับเหตุการณ์เป็นยังไงนะ เกิดสภาพที่ดีที่สุดที่เป็นไปได้ไหม นะดีกว่านั้น มีวิธีที่ดีกว่านั้นไหม ถ้ามีวิธีกว่านั้นก็ทำให้มันดีขึ้นกว่านั้น นะมีอะไรที่ดีขึ้นกว่านั้นก็ทำให้ดีขึ้นกว่านั้น นะถ้ามันยังไม่มีไอ้ตัวที่ดีขึ้นกว่านั้นทำ สุดฝีมือแล้วดีสุดได้เท่านั้น เราก็ต้องพอใจอยู่เท่านั้น มันดีสุดได้เท่านี้เก่งสุดได้เท่านี้แล้วก็เอาดีสุดเก่งสุดที่เราเป็นไปได้ นะมีความสามารถแค่ไหน ก็ทำได้เท่าที่ทำได้ นะเมื่อพยายาม พัฒนา ปรับปรุงแก้ไขเต็มที่แล้วมันได้เท่าไหร่ มันก็ได้เท่านั้นมันเก่งเท่านั้น ได้เท่านั้นเราก็ พอใจอยู่เท่านั้น อย่าไปอยากได้มากกว่านั้นอยากได้มากกว่านั้นก็ทุกข์ นะ เราจงอยากได้เท่าที่เราทำได้เท่าที่มีความสามารถ นี่แหละเรียนรู้ปริยัติ ปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวท เรียนรู้ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวททั้ง ในด้านจิตใจ ทั้งในด้านร่างกาย ทั้งในด้านเหตุการณ์ต่างๆก็ประเมินผลไปภาคเพียรปฏิบัติไป เท่าที่มันเป็นไปได้ ภาคเพียรปรับปรุงแก้ไขไป ในแต่ละวันแต่ละวัน กายวาจาใจของเรา ก็ภาคเพียร แก้ไขปฏิบัติพัฒนาไปให้เจริญขึ้นเจริญขึ้น เจริญขึ้นก็ทั้งรูปทั้งนาม ทั้งรูปนะก็อ้าว ด้าน ร่างกายด้านเหตุการณ์ก็ให้มันดีที่สุดเท่าที่มันเป็นไปได้ นะด้านนามก็ด้านจิตใจ ก็ให้มันไร้ทุกข์ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะให้มีเมตตาอุเบกขาเท่าที่ นะ ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะเป็นไปได้ จังหวะไหนควรเมตตาควรเพียรก็เมตตาเพียร จังหวะไหนควร พักควรอุเบกขาเราก็พัก ทำอย่างรู้เพียรรู้พักไปแต่ละวันแต่ละวัน เรียนรู้ทฤษฎีแล้วก็ลองภาคเพียรปฏิบัติดู แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆมันก็จะดีไปเรื่อยๆทุกภพทุกชาตินะ นี่เป็นสัจจะอย่างเงี้ย นะ อ้าวต่อไปเราก็จะได้ นะ เราก็จะมาเรียนรู้นะ รายละเอียดอื่นๆเริ่มต้นจาก